มาโฮมกันอีหยังอยู่นี่กะด้อกะเดี้ย เบิ่งนี่ เห็นบ่ ป๊าด
Tu pourras attraper les poissons.
เสียงนกเสียงกาแซวๆ อยู่แหม โอ้ บักหลายเลยเด้ ญาดหม่องนอนกันบ่วะ กกไม้แหม คาแต่ย่างบ่เบิ่งนั่น มันสิพาล้มตาย บ่แม่นหยังดอก นกบ่อนนี้มันหลาย มันมาจากไหนสินะ เออ ตอนนี้มันยังไม่แตก มันย้านรถบ่ แอมบูเลนซ์ แตกผากๆ พี่น้องเอ้ย
ให้มันคิดถึงเขาไหม เสียใจตอนนี้ จะกลับบ้านมา อยู่ตรงใจคนนี้อยากจะไป ด้วยความหวัง ลำบากลำบน ก็จะทนทนมา ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่าให้อาย ก่อนจากบ้านมา เพื่อนมันว่าให้ฉันสวย ให้เป็นนักร้องให้เขาหลวง ให้จบมาสวย
ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หวั่นไหวกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ มีอารมณ์จะโชคดี สุริยนต์ ยามสนธยา จะกลับบ้านนา จะ สีกา จะยากจะจน ถึงเจ็บจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะร้องไม่ หลอกยาม โล โอ้ ค่ำมืดแล้วพี่น้อง พากันเมือบ้านตั่วเนาะ คนก็ทยอยเมือบ้านแหน่แล้วเดะ อากาศก็เริ่มหนาวเย็นเข้ามาแล้วเนาะ ความหนาวมันก็คืบคลานเข้ามาในเกิบ ในเสื้อ ในส้งเนาะ เพราะว่าอยู่นี่ประมาณ 2 ชั่วโมงแล้ว ก็ต้องกลับบ้านต่าวนครแหละ หากินก๋วยเตี๋ยวตั่วเนาะ มืดแล้วเห็นบ่น่ะ ไฟ แสงสีไฟ ไฟอันนั้นน่ะ ไฟอิหยัง ไฟปีใหม่เพิ่นก็เปิดแล้วล่ะ สำหรับคลิปนี้สาวตุ้มก็ขอลาไปแล้วเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ